ที่วางโทรศัพท์มือถือในรถยนต์รุ่นใหม่คนขับรถเก่าแนะนำเป็นอย่างยิ่งคลิปสปริงแรงสูงรุ่นอัปเกรดสามารถซ่อนป้ายทะเบียนได้วางไว้บนแดชบอร์ดคุณสามารถดูถนนได้โดยตรงหมุนได้360องศาสามารถซ่อนได้ใช้งานแบบหมุนได้ตอบสนองความต้องการด้านมุมของคุณปรับแบบหมุนไม่เขย่าง่ายหมุนสาได้มุมการใช้งานที่หลากหลาย ใช้กับกระจกบังแดดได้แขนยึดแบบยืดหดได้ใช้ได้กับมือถือทุกขนาดไม่บดบังสายตาย,ยึดติดแน่นเดินทางสะดวกยิ่งขึ้นที่วางมือถือไม่เพียงสะดวกสำหรับการเดินทางยังใส่แผ่นหมายเลขมือถือแบบหมุนได้เสาหมุนได้ปรับมุมเงยได้อย่างอิสระสลับระหว่างแนวนอนและแนวตั้งได้อิสระตัวล็อกสอปริงคู่มั่นคงไม่หลุดมาพร้อมกับแผ่นหมายเลขโทรศัพท์ ไม่กิดกั้นการมองเห็นออกเดินทางปลอดภัยความเข่ากันได้สูงหมุนได้360องศายืดหยุ่นและสะดวกสลัดแรงแค่ไหนก็ไม่หลุดไม่บังสายตาไม่ต้องก้มศีสษขขับขี่ปลอดภัยก้มศีสลงต่ำแม้แต่วินาทีเดียวก็อันตรายมากขณะขับรถที่วางมือถือในรถยนต์ขาตั้งหมุนได้1200และปรับได้หลายมุม สามารถปรับมุมได้ตามความต้องการจับง่ายๆก็มั่นคงใช้งานด้วยมือเดียวได้สร้างราคาต่ำสุดในประวัติศาสตร์